ค่อยระบาย
สวัสดีวันนี้น้องแพรพลอยจะพามาระบายสี
ระบายสี
ซึ่งเป็น
คอนาฮู
กระรอก
คอนาฮู
อ้าวจริงดิ
นี่ไงดูตา
อ๋อเขาเรียกตาโต
ตา
ตาโตเหมือนใคร
หมอพ่อ
พามพาม เอาละครับด้วยความประณีตก็ได้ใช้แปรงนี้ตวัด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 แต่ รู้สึกว่าผมเนี่ยจะยุ่งวุ่นวายพอสมควรนะฮะโดยวันนี้ได้มีคูกี้นะฮะคีกู้
จี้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 
<laughs> เราไม่สามารถให้เห็นภาพได้นะเพราะว่าพี่กี้เนี่ยนะฮะก็กำลัง สอนน้องนะฮะในการใช้แปรงสีฟันนะฮะ
อันนี้คือแปรงนะคะไม่ใช่ยาแปรงแปรงยาสีฟันค่ะแปรงอย่างเดียวค่ะดู
แปรง อ๋อ นี่ก็แปรงเดียวนะฮะ ด้วยกระบวนการที่เขาเรียกได้ว่าเฉดสี แห่งจินตนาการ
ของเด็ก่ๆของเด็กๆ4
นี ของเด็กๆ แม่พ่อกี่ขวบแล้วคะ
ขวบ
4 ขวบแล้วเหรอ
ใช่
ว้าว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 
ตกใส่ให้เลย
ตกใส่ไม่จะมาตดอะไรเนี่ยฮะจะมาตดอะไรเนี่ยฮะมันจะมาตดอะไรเนี่ยฮะโอ้
ว้าวว้าวว้าว
ดูขนจมูกจะออกมาจิ้มตาพี่กี้แล้วเนี่ย
บาบาโกเต
ว้าวนะฮะ นกฮูกอยู่ที่ขอนไม้ใช่ไหม
กิ่งไม้
อ๋อกิ่งไม้ อ๋อ วันนี้มีสีอะไรบ้างคะที่ใช้ลง
ไม่น่าก็ สีม่วง สีไข่ สีขาว
สีไข่ มันสีเหลืองป่ะนะ
สีเหลือง
สีเหลือง
สีขาว สีดำสีฟ้า สีเขียว สีเขียวอ่อนสีชมพู
สีแดงเอา
นี่เป็นสีชมพูดู
หัวมันดูหัวมันดิ
หัวปลาสีแดงตัวก็สีชมพู
<laughs> อ่ะ
แล้วปลาสี
เอาเสร็จแล้วเอามาโชว์หน่อย
โอ้โหพ่อดู
อุ้ยเดี๋ยวก็ไปแปรงฟันดิพามพามว้าวคนสวยเปิดไหลโชว์ด้วยเหรอเนี่ย อันนี้ เดี๋ยว ดูซิว่าจะสวยสักแค่ไหนนะครับ